มาดูที่ซ้อมมวยไฟฟ้ากันครับ นี่ เป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เวลาจะเปิดใช้งานกดปุ่ม on ตรงนี้ กดค้างไว้ เขาจะมีเพลงมาให้แบบนี้ครับ ถ้าใครที่ไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธเขาก็มีเพลงมาให้เลย แต่ถ้าเราอยากเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ นี่ต่อผ่านโทรศัพท์ได้ครับ มีโหมดให้ปรับ ปรับโหมดได้ จะให้ไฟมันไปทางไหน เนี่ยลองไปเล่นกันเอง มีหลายโหมดอยู่ มี 9 โหมดนะครับ ความเร็วก็จะมี speed ครับ อยากให้ไฟมันวิ่งไวเราก็เลือก speed ไปครับ ตัวนี้ speed นี่เห็นไหมไวมาก นี่เอาสัก 4 สัก 5 ก็พอละ นี่ หลังจากนั้นก็เปิดเพลงผ่านโทรศัพท์ได้เลยไป นี่ครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่แถมถุงมือ นี่ครับ นี่เป็นแบบหนาเลยนะฟองน้ำหนาเลย กันเจ็บมือเห็นไหม โอเค นี่ครับ ประมาณนี้ไปเล่นลองเล่นดูเลยไป เอามา เฮ้ย มองไม่ทัน <laughs> ไวอยู่ เอ้ามั่ว <laughs> โอเค ประมาณนี้ ใครอยากได้จัดไปตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือ เลือกตัวเลือกตามที่ชี้ให้จะได้ถุงมือแบบนี้ นี่อย่างดีเลยครับ